โอ้ยเฮ็ดงานแต่ละมื้อก็เมื่อยเป็นตาหน่ายอะบู๊ยแม่นหยังล่ะบาดนี้ย่างปานนางงามจักรยานห้างกระดุมบ่ติดบ่กางกางบ่ติด <laughs> บุ้ยจ้างเป็นเนาะแม่นหยังคะ
โอ้ยมันหลุดมันใหญ่ เอามาส่งนี่เด้ยาสีฟันแอตตาแซน
โอ้ ยาสีฟันแอตตราแซนกรีนทีเออผู้ส่งก็ส่งไวเนาะผู้ซื้อก็ซื้อไวอันคือมาไวแท้มื้อนี้เป็นจั่งใดคือจั่ง
เอาก็ฟ้าวมาส่งก็สิได้ใช้เงิน
โอ้
ธุรกิจการค้าการขายโน้ยบ่ต้องห่วง
แก่นๆๆๆ
ข่อยเป๊ะอยู่แล้วพร้อมเพย์พร้อมเพย์
พอเด็ดได้บ่เด็ดเนาะ
พร้อมเพย์
เบอร์อะไรครับ
08โอ้มาข่อยกดเอามา
เอาเอา
เฮ้ย
ยาสีฟันแอตตราแซนกรีนทีดูแลปัญหาเหงือกสุขภาพ
เอา
ปัญหาเหงือกโอ้ลดคราบชงกาแฟบุหรี่ชากาแฟบุหรี่โอ๊ยบ่ผิดบ่ถูกเว้ย
อ่านออกอยู่บ่
เออ ออกอันฮะ
ให้ข้อยเว้าก่อน
ว่ามา
อัน
อันใด
ตอนนี้เจ้าว่างบ่
ตอนนี้ว่างบ่ว่าติ
อือ
มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็สิว่างอยู่ตั่ว
คันว่างกะปะพาข้อยไปนี่แหน่
ไปไส
ไปเอาบุญ
เอาบุญ
เออ
โอ้ยประเภทว่าการว่างของข้อยนี่มันหลายความว่างเดะคันสิให้ว่างโดยมีเหตุมีผลก็ว่างแต่ว่าคันว่างแบบบ่มีเหตุมีผลก็สิบ่ว่างคืออยากให้ว่างก็ต้องบอกล่วงหน้าหั้นนะโทรแจ้งล่วงหน้าก็ได้ว่าสิมาบอกตอนนี้ว่าอั่นว่างบ่ล่ะชวนไปเอาบุญนี่
สรุปว่าว่างบ่
ว่างอยู่แต่ว่าคร้านไปแหม
โอ้ยพาไปแหน่ส่ำนี้นึงอย่ามาค้านเถาะปะ
โอ้ยคันว่ามีเวียกอยู่ก็บ่คือเนาะเอาเป็นว่าบ่ว่างแหม
เมื่อกี้คือบอกว่าว่างอยู่
อันนั้นเมื่อกี้ตอนเนี้ยเซาว่างแล้วสิได้เช็กป้ายเช็กหยังเช็กกระท่อมของคุ้มนี่หั้นนะ
บ่ไปสรุปแล้ว
ลองหาผู้อื่นเบิ่งเด้อ
เออเดี๋ยวข้อยไปจ้างไอ้บอยก็ได้
ผู้อื่นผัดจ้างข้อยผัดชวนอิหยังวะยาสีฟันแอตตราแซนกรีนทีรีมูฟคอฟฟี่ทีแอนด์อิหยังนี่กิกะเลตสโอ๊ยอ่านบ่ออก
โอ้ย
เอา
เอา โอ้ยแม่นหยัง
เจ้าของหั่นน่ะมีหยังเว้ามา
โอ้ ยก็ฝันบ่ดี
โอ้ยเดี๋ยวเฮาก่อน
เอา
เออ เฮาก็มีเรื่องมีราวเป็นจั่งใดบุ ย่างไปก็เตะต่อเตะโอ้ยจะไปเป็นจั่งใดเด้อเดี๋ยวนี้ซุเออ
เอา โอ้ย ข่อยหันฝัน
เออ
ที่แรกก็ฝันดีดีได้ไปเที่ยวมีความสุขขับรถไปตรงสะพาน ใต้สะพานนี่เป็นแม่น้ำนี่ยาย
เออ
ขับไปแบบ ช่างวิวไปอยู่ซื่อๆรถก็เสียหลัก ชนสะพานตกล่องน้ำข่อยเลยสะเดิดตื่นขึ้นมา โอ้ยว่าเป็นเรื่องจริงตกใจเบิด
โอ้ยบ่แม่นเปียกเหี่ยวใส่บอนเบิดแล้วบ่
ว้ายเดี๋ยวหาบอกเจ้าก็ได้
ห่วย สองสาวนี่เฮ็ดกันหยังกันอยู่นี่คุยหยังกระดอกกระเดียทั้งยิ้มทั้งหัว
โอ้ย
หน้างิ้วขี้ขมวดก็มี
บอกเรื่องความฝันฝันบ่ดี
ฝันบ่ดี
แม่น
ฝันว่างใด
ฝันว่าไปเที่ยว
เออ
ขี่รถตกน้ำ
เออ
สะเดือตื่นขึ้นมาหรือว่าเป็นเรื่องจริงเนาะโอ้ย
เงยใครจะเป็นความฝันได้เนี่ย
เออ
แต่ว่าไอ้ยางมาบางอย่างนี่เห็นพวกคือจังพวกตัวมีเงาดำๆมาคุ้มมาคั่วในหัวนี่แหม แสดงว่าพวกตัวสิมีเคราะห์
หือ
อีหลี โบราณเขาสิถือว่าถ้ามีเงาดำๆอีหยังมาคุ้มมาเครือนี่สิต้องสะเดาะเคราะห์ ต้องเฮ็ดให้เจ้าของหลุดพ้นจากกรรมนั่น
เออ
มันสิได้มีบุญ
เออ
มื้อนี้พวกตัวว่างบ่
ว่างอยู่บ่ยาย
เออแบบบ่ได้ไปไสดอก
เนาะ
อืม
พอดีเรื่องมีอยู่ว่าจำปีโทรมาชวนอ้ายพะนะ
อืม
ว่าไอ้บอยว่างบ่ พาข่อยไปเอาบุญแหน่พะนะ
อืม
อืม
ห่วยเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเฮาก็บอกว่าเอออ้ายว่างอยู่จำปี เพิ่นก็ว่าซั่นก็เข้ากันพอดีอ้ายไปขับรถให้น้องแหน่พะนะ
เออ
อืม
ไปเอาบุญทางใดบัดนี้
ยังบ่รู้เลย
เอา คุยกันจังได๋ก็สิบ่รู้ว่าไปเอาบุญทางใด
จังว่าก็เลยสิมาชวนพวกตัวนี่ล่ะไปนำ
โอ้ย
ก็พอดีล่ะแต่ว่าอั่นสิฝากเงินไปทำบุญเอา
เออ
เออ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ตักบงตักบาตรปานใดอะนะ
ใจข่อยก็บ่ดีบ่ได้ข่อยก็บ่อยากไปดอกอ้ายเอ้ยข่อยก็สิได้ฝากเงินไปคือกันล่ะ
เอาจังใดกะ อธิษฐานเอาอยากได้หยังให้สมหวังตั้งใจทุกอย่างเอายกมือสุดหัวเด้ออ้าว
สาธุเด้อ เงินนี่บุญนี่จิตนี่ตั้งใจขอให้ผู้ขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงถึงรางวัลที่หนึ่งร่ำรวยซื้อ2ตัวถึง2ตัวซื้อ3ตัวถือ3ตัวซื้อ4ตัวถึงที่ตัวถือ5ตัวไกถือ5ตัวซื้อ6ตัวรางวัลที่1 6 ล้านย่างไปใส่ไปใส่มาใส่ก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อสา
สาธุอันที่อั่นครูอุ้มเว้าเมื่อกี้นี้ขอให้เป็นผู้ขาเบิดเด้อ
ธุ เอา
แน่กำไว้หยังซั่นน่ะ
เอาอัน
เอามาเฮ็ดบุญสิเฮ็ดหยังซ้ำนั่นซ้ำนี่
ไว้จังนั้นล่ะ
อันนี้ก็เอามาอย่าไปสู่เว้าหยังหลายเดี๋ยวโดนแท้เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
บ่มีทอนบ่มีทอนบุญเบิ่นเฮ็ดบุญที่มันหยังมาทอนเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ถามสุขภาพสักคำ
บ่
จะมาแต่ใส่ไอ้ก็ได้ถุงอุญุญามันนี่
เว้ยอ้ายผ่านมาแต่ศูนย์บุญมาพันดวง
โอ้
ไปเลาะตลาดเมื่อเช้านี่ก็เลยได้เนี่ย กาแฟบีสตอง
โอ้
เจ้าคือสิได้กินกาแฟบีสตอง
อ๋อ พอดีซื้อมากินแล้วก็ส่งแรงๆก็จะไปครับน้องเปียไปเอาบุญน้ำกัน
นั่นแล้วมีแผน
เรื่องจังซี่ไอ้บอยบ่เคยพลาด
บ่ได้มีบีสตองซื้อนะบีบันเหิมไอ้ก็บ่เคยพลาดอยู่แล้ว
เตรียมการมาอย่างดี
พอดีจำปีสั่งไว้คนก็เลยมาส่งพร้อมกัน พอดีไอ้จะเอาไปฝากจำปีพร้อม บ่ได้ไปนะแม่นบ่
บ่
โอเคเอ้าบุญนั่นจงส่งเสริมซุ้มเจ้าให้หลุดพ้นจากกรรมเด้อ
สาธุ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ปะโถ หยุด นาฬิกาน่ะมีบ่คะมันสิค่ำแล้ว
โอ้ยก็มีอยู่ให้เว้าในถอนให้แก้ตัวแน่บุ้งดูนี่ไปตัดผมมองใดมีชั่วโมงน่ะร้อยบ่ฮอดร้อยซ้ำ50 บาท60 บาทบ่เกิน80 บาทมองนี่ไอ้ไปตัดน่ะ150
เอาคือได้ตัดเพลงของหมู่
โอ้ยเด็กหน่อยนั่งถ่ายอยู่7 คนจ่ายมันคนละ10 บาท10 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 บาทส่วนสิมาได้ซ้ำนี่เจ้าของก็ได้ถ่ายนี่เบิ่งดูส่งกับบ่แห้งได้ใส่ส่งว่าเกือบกับบ่แห้งเกือบผ้าใบนั่นน่ะ โอ้ยเมื่อยนี่ความพร้อมความพร้อมแต่ไม่เคยขาดดอกไม้นะจ๊ะ
มาซ่านี่หักเครื่องนึงได้บ่
อุ้ย กันอย่าไปหักดอกไปเพราะมันสวยสาเวลา
เฮ้ย สาน้ำข้นผู้เดียวนี่แหละ
เฮ้ยจมเป็นไรไปเอาบุญมันเสียเลิกเสียไส้
โม่เขาถาไปแล้ว
เออนะท่านอยู่ดอกซ้ำนี่นึง เฮ้ย โอ้ยยังตื่นเต้นบ่เศร้าอยู่ในจำปี เอ๊ะ เดี๋ยวจะปัดจัด
หยัง
แสดงว่า มาโรงเรียนนี่เป็นผาป่าโรงเรียนแม่นบ่
ผาป่าโรงเรียน
เออ
บ่นะ
มันผาป่าโรงเรียน เฮ้ยหรือว่า เป็นกฐินโรงเรียน
กฐิน
เออ
เฮ้ย แม่นดอก
เฮ้ยเดี๋ยว แต่ว่าก็แปลกอยู่เอ้าคือบ่ได้ยินเสียงรถแห่บ่ได้ยินเสียงหมอลำซิ่ง
บ่ได้ยินคือกัน
เออแต่ว่ากระซ่างให้ถามเนี่ยมีซองขาวมานำบ่
เอามาเฮ็ดหยัง
เอ้าเพื่ออ้ายอยากร่วมต่อทุนนั่นดิต่อทุนนำเพิ่นแหม วิจักซองหนึงจักซองหนึง
บ่มีแล้วนำข่อยก็บ่มีแล้วซองขาวก็ดี
เงินสดก็สิบ่น่าเกลียดหรอกเนาะ
อุ้ยจะแม่นสอแม่นสักจะแม่นถามคักถามแน่ อย่าถามคักหลาย อีหยังก็สิพาไปเบิ่งดอกไปไปไป
ตื่นเต้นเด้
ยัง อุ้ย บ่คือคักเนาะเจ้าเนาะ
เออผ้าป่าก็บ่แม่น กฐินก็บ่แม่น
อือ ห่วยก็สงสัยหลายเท่านี้
มันเป็นจังไดบุนี่
เออเดี๋ยว อันดอกไม้นี่ติดมาหยังก็ว่า
เอ้าจำปีบ่รู้บ่การมาเอาบุญนี่บุญกฐินบุญผ้าป่าเขาต้องมีการเหน็บดอกไม้เฮาต้อง standby ไว้นี่ดอกละ20 บาทดอกละ20 บาทแต่บุญยายแมวบ่นี้นี่นะ นี่การแต่งตัวก็ต้องให้เรียบร้อยดีแต่บ่มีซองขาวให้
เดี๋ยวเจ้าเข้าใจอีหยังผิดอยู่บ่ไอ้บอย
บ่นะ นี่ล่ะก็เต็มสูตรแล้วนี่ตาม step แล้ว แต่ว่า
อืม
บุญคือบ่มีคนคือบ่มีเสียงเพลงบ่มีหมอลำ มันบุญแบบใดนี่จำปี
เออกับบุญจังซี่ล่ะ
ใส่ละบุญมันก็ต้องมี กองบุญกองบวชมี ท่องเที่ยวมีคนหลายๆมีมวลมีเสียงเพลงไหมล่ะ
บ่มีดอก นี่ละมองข่อยมาเอาบุญน่ะ
ใส่ละบุญน่ะ
บุญละบุญ
ฮะ ใส่ก็บุญน่ะ
เอ้าก็บ่บุญหลานข่อยน่ะดิ
บักบุญหลานตัว
เออมันมาเรียนพิเศษ
เว้ย
ไปละกลับบ้านเฮาละ
บักบุญมาเรียนพิเศษ
บุญละกลับบ้านมาแล้ว <laughs> กลับบ้านกันกลับบ้านกัน
เสียเครดิตสายบันเทิงเบิดดอกไม้กับเพียบ ส่งกับพร้อม ว่าอยู่ มันคือเป็นมืดๆเป็นบ่มีคน